สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ลาวพัฒนาของวัน จันทร์ที่ 15 มกราคม นะครับผม 67 นะครับแล้วก็ปล่อยต่องวดไปเลยครับผม นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูตัวเลขกันนะครับผมก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้ FC ทุกท่าน และผู้ที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ช่องเลขนาคราช ขอจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือขอให้รวยรวยทุกคนครับผม มาดูผลสรุปตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผมสรุปตัวเลขนะครับตัวเลข วันที่15นะครับผมวันที่15วันที่15นะครับเลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม4กับ5ครับผม นะครับ ตัวประกบ098นะครับมาดูผลกันก่อนนะครับ ผลนะครับ ผลที่ออก2ตัวล่าง ออก42 2ตัวบนออก54 3ตัวบนออก254นะครับปรากฏว่านะครับ เข้าไปที่4นะครับผม รูด4รูด4เข้าบนล่างครับผมบนล่างนะครับบนล่าง เข้ารูด5บนนะครับผมเข้ารูด5บน นะครับ ตัวประกบไม่มีนะครับผม เข้าตัวเจาะ45นะครับผม4554นะครับผมเจาะเข้านะครับผม3ตัวบนนะครับผมทำแพทเทิร์นไว้นะครับ1 4 5นะครับผม ก็คงจะ <laughs> ก็อาจจะเป็นช่องทางนะครับผมแต่ส่วนของ ตัวคัดนะครับตัวคัดที่ส่งรูปให้ใน2รูปนะครับก็เดี๋ยวหยิบให้ดูครับผม ตัวคัดก็จะเข้าเยอะหน่อยนะครับผมตัวคัดก็จะเข้าเยอะหลายตัวนะครับผม เกือบ3ตัวแตกนะครับผมเพราะเลขนักราชให้ไปนะครับ145 154นะครับออก254นะครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผมก็หวังว่า FC นะครับทุกท่านจะมีโชคมีลาภนะครับผมกับช่องเลขนักราชนะครับผม ก็มาดูของวันที่10วันที่10 10 10 10วันที่10 17กันเลยครับผม วันที่17นะครับผมเลขนาคราชนะครับ วางรูดไว้ที่1กับ6นะครับ1กับ6ตัวประกบนะครับผมตัวประกบ7 8 3นะครับ จับคู่1 6 1 7 1 8 1 3 7 8 7 3 6 1 6 7 6 8 6 3 8 3นะครับ เน้นไปที่1 6 6 7 6 8 8 3นะครับผม นะครับผม3ตัวนะครับเลขที่เราจัดว่าจับไม่ให้นะครับผม3 1 6 5 1 6 2 1 6 8 1 6นะครับผม นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวส่วนตัวคัดนะครับผมเลขนาคราชไม่ได้ทำคลิปนะครับจะส่งให้ใน ประกบเหมือนกับตัวนี้แหละครับเหมือนครั้งที่แล้วนะครับผม เพราะว่า นะครับผมอาศัยคลิปเดียวนะครับผม นะครับคลิปเดียว แต่ก็ นะครับผม นะครับผมแต่ก็จะส่งให้นะครับผมให้ FC ทุกท่านได้มีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคนะครับผม ยังไงขอให้ FC นะครับผมนำตัวเลขของผมนะครับผมยินดีนะครับผม ที่จะให้ FC ทุกท่านนำตัวเลขของผมไปเปรียบเทียบนะครับไปเปรียบเทียบแล้วก็ นะครับกับอาจารย์ท่านอื่นเพราะจุดประสงค์ของเลขนาคราชก็คืออยากให้ FC ทุกท่านนะครับได้มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินมีทองใช้นะครับตามจุดประสงค์นะครับ ไม่ได้มีเจตนานะครับว่าจะต้องเชื่อผมเพราะผมเองไม่รู้จะออกอะไรแค่เป็นแนวทางนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเลขนาคราช บอกต่อๆไปด้วยนะครับผมเพราะเลขนาคราช เป็นช่องเล็กๆนะครับผมที่ต้องการกำลังใจและแรงสนับสนุนของ FC ทุกท่าน ขอให้ FC ทุกท่านรวยรวยรวยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ